สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดเหมือนจะสิ้นท่าแล้ว กองหนุนถอยหนีสุดซอย ไม่ช่วยประยุทธ์ ระดับเป้งเป้งหัวกะทิรู้ว่ายิ่งพูดยิ่งพร่ำยิ่งแพร่ม มีแต่เสียหลัก เหมือนสิ้นท่าแล้วที่จะพริ้วงัดดิวออกมาช่วยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โบยบินผ่านปมนายกแปดปี ให้โฉบเฉี่ยวฉลุยกันได้ต่อไป หลังวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เวลานี้เหลือแต่ไอ้ห้อยไอ้โหนเฉลี่ยกัน จนลิ้นถลอกแค่ สองถึงสาม คน ออกมาเป็นปากเสียงและไม่มีน้ำหนัก เอามาหักหลักฐานที่ว่าอยู่กันมาครบ แปด ปีได้ โบยให้ไปฟังศาลรัฐธรรมนูญ เหตุผลมีแต่จางหาอะไรมาหักล้างไม่ได้แล้วล่ะ กองหนุนถอยอดีตที่เป็นพระอาจารย์ ยังใส่เกียร์ถอยหลังหนีกันสุดซอย พุทธอิสระ อดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยนครปฐมหรือสุวิทย์ทองประเสริฐ ปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใย ไม่ใช่ เอฟ ซี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทางที่ก่อนหน้า ชี้นกก็ยังว่าเป็นนก ชี้ปลาก็ว่าเป็นปลา ไม่มีเป็นอื่นกันมาก่อน ทั้งที่ประกาศลั่นด้วยว่า ใครมาเป็นผู้นำบ้านเมืองต้องไม่โกง ไม่ชักศึกเข้าบ้าน ทัพหลวงถอยฉาก พลเอกประยุทธ์อยู่ยากไปลำบาก ขึ้นทุกวันทุกวัน เดินหน้าใส่กันหมด กลุ่มราษฎรและตัวแทน สามสิบแปด องค์กร จัดหนักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหนักหน่วง เป็นผู้ทรยศ เป็นคนของแผ่นดินที่เสื่อมยศ เสียชื่อ สมควร ถูกถอนจึงต้องชิงลาออก ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญ ตีความวินิจฉัย ผู้นำที่เป็นนายกรัฐมนตรีกันมาถึง ยี่สิบเก้า คน ไม่ถูกแถลงการณ์ รุมประณาม เหมือนกับโดน หวายแช่ หวดกันกลางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาก่อน เสียว่าเนื้อฉีกขาดเป็นริ้วปลาแห้ง ธรรมศาสตร์จุฬามาพร้อมขืนไม่ยอม เขาดับเครื่องชนอย่างแรงแน่ ยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง ขยายตัวรวดเร็ว ลามถึงสามปอ พลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร พลเอกอนุพงษ์ที่ต้องพากันยุ่ง เป็นที่แน่ชัด เขาพากันกัดไม่เอา ที่จะไม่ให้สามปออยู่ในอำนาจ และไม่ให้มีเส้นวาสนาในการเล่นการเมืองต่อไป เป็นการเด็ดหัวสามปอ และยังไปต่อกับพรรคที่เป็นนั่งร้านให้อีก ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา เขาจะไม่เลือกพรรคฝั่งรัฐบาลมาทำพัน เขาพร้อมแล้วที่ตัดเชือก เจาะจงเลือกแต่พรรคฝ่ายค้านเท่านั้น ไม่จริงอย่าปล่อยไว้ สื่อยักษ์ของโลกเขานำไปตีข่าวแพร่กระจาย อย่าให้เรื่องวิ่งเต้นวาระแปดปีต้องดังกระหึ่มเป็นข่าวเช้า ไม่มีนายพลทำเนียบวิ่งล็อบบี้ เป่าหน้าดำต้องรีบแถลงข่าวกันเสียให้เสร็จสรรพ คิดเป็นนักวิ่งทางเทคนิค น่ารอแข่งกีฬาโอลิมปิกก่อนนะ โดยก่อนหน้านี้นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือพุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่าถามมาต่อไป เห็นท่านเป็น เอฟ ซี นายกตู่ คณาจารย์หลายมหาลัย และสื่อหลักหลายช่อง ออกมารณรงค์เรียกร้องให้ประชาชน แสดงความเห็นทางออนไลน์ ว่าไม่เอานายกตู่อีกแล้ว นายกตู่จะอยู่ต่อได้หรือไม่ เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่า นายกจะอยู่ในอำนาจไม่เกิน แปด ปี เรื่องนี้ท่านมีความเห็นอย่างไร ตอบ คุณรู้ได้อย่างไร ว่าฉันเป็น เอฟ ซี นายกตู่ หรือเอาอารมณ์คุณเป็นตัวกำหนด ชี้ว่าใครจะเป็นฝ่ายไหน สิ่งที่คุณถามฉันมา บอกตรง ไม่เคยอยู่ในสมอง เพราะฉันคิดอยู่เสมอว่า ใครจะมาเป็นผู้นำบ้านเมือง ต้องไม่โกง รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ จงรักภักดีทำเพื่อชาติประชาอย่างแท้จริง และสิ่งสำคัญต้องไม่ชักศึกเข้าบ้าน อย่าทำให้ประเทศเหมือนยูเครนและไต้หวัน ส่วนที่คุณถามฉันมาว่า นายกจะอยู่ต่อไปได้หรือไม่ ด้วยเงื่อนไขทางรัฐธรรมนูญ ฉันขอตอบตามมุมมองของคนไทยคนหนึ่งที่คิดเหมือนกับทุกคนว่า อธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ฉันจึงมีสิทธิ์ที่จะมองในมุมของฉันว่า คงต้องถามคุณกลับไปเช่นกัน ตอนที่ลุงตู่แกมาเป็นนายกในรัฐบาลคสช รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ประกาศใช้แล้วหรือยัง รัฐธรรมนูญฉบับนี้เมื่อประกาศใช้แล้ว มีผลบังคับใช้ย้อนหลังได้ด้วยหรือไม่ คุณช่วยตอบสิ่งที่ฉันสงสัยให้เข้าใจด้วย และจะตอบในคำถามของคุณต่อไป เอาแล้วงานนี้ระทึกแน่ ให้มันจบที่ แปด ปี กลุ่มราษฎรและตัวแทน สามสิบแปด องค์กร จี้ประยุทธ์ลาออก ก่อนศาลรัฐธรรมนูญตีความ กลุ่มราษฎรและขบวนประชาชนสีภาคจาก สามสิบแปด องค์กร นำโดย รุ้งปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล ตัวแทนแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ร่วมกันตั้งโต๊ะอ่านแถลงการณ์สองภาษาไทยอังกฤษ ให้มันจบที่ แปด ปี ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนิน เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง ก่อนการตีความของศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวาระการดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีครบ แปด ปี ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ โดยใจความแถลงการณ์มีเนื้อหาว่าเป็นเวลากว่า แปด ปีแล้ว ที่สังคมไทยต้องตกอยู่ภายใต้ช่วงเวลาอันมืดมน และขมขื่นที่สุดภายใต้การปกครองของทรราช ผู้ปล้นชิงอำนาจการปกครองไปจากประชาชน ไร้ซึ่งความชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตย นามว่าประยุทธ์ จันทร์โอชา ผู้ได้ร่วมมือกับพลพรรคสร้างวิกฤตทางการเมือง เพื่อช่วงชิงอำนาจการปกครอง พร้อมตั้งตนและพวกขึ้นเป็นรัฐบาล ใช้อำนาจอำนวยผลประโยชน์และความมั่นคง แก่ชนชั้นนำ และกดขี่ข่มเหงประชาชน ผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย อย่างไรก็ดีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บัญญัติเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ไว้ว่า นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีไม่ได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังพ้นจากตำแหน่ง รวมทั้งมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง บัญญัติไว้ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเมื่อครบกำหนดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ด้วย ดังนั้นนับตั้งแต่วันที่มีการโปรดเกล้าครั้งแรก ประยุทธ์ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ได้บัญญัติไว้ด้วยว่าให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ จึงต้องถือว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีของประยุทธ์ต้องสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นวันครบกำหนด แปด ปี ในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี การจะตีความตัวบทกฎหมายย่อมไม่สามารถจะพลิกแพลง ตลบตะแลง เปลี่ยนไปเป็นอื่นได้ เราราษฎรขอประกาศอย่างหนักแน่นว่าไม่ว่าประยุทธ์จะลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ หรือศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาประการใด แต่นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ประชาชนทั้งหลายจะถือว่าไม่มีนายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์ จันทร์โอชาอีกต่อไป เป็นเพียงนายกเถื่อน เป็นนายกนอกรัฐธรรมนูญ และคณะรัฐมนตรีที่ขึ้นต่อจากนายกเถื่อนผู้นี้ ย่อมมีสถานะเป็นคณะรัฐมนตรีนอกกฎหมายเช่นกัน เราราษฎรจึงขอยืนยันข้อเรียกร้องเฉพาะกาลก่อนการเลือกตั้งดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ประยุทธ์ จันทร์โอชาลาออกจากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยทันที สอง หากประยุทธ์ไม่ยอมลงจากอำนาจ ศาลรัฐธรรมนูญต้องมีคำวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หาไม่แล้ว ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ประยุทธ์หยุดการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยแล้วเสร็จ สาม ให้สมาชิกรัฐสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตัดอำนาจวุฒิสภาในการเลือกนายกรัฐมนตรีให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงปรับดุลยภาพแห่งอำนาจให้กลับคืนสู่ระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้ นักกิจกรรมอีกคนหนึ่งคุณบุ้งได้กล่าวถึงสาเหตุที่มาร่วมอ่านแถลงการณ์ครั้งนี้ด้วยว่า แปด ปีที่ผ่านมาขูดรีดเลือดเนื้อประชาชนไปพอหรือยัง ถึงเวลาที่เราต้องทวงทุกอย่างคืนจากนายกอัปรีและพวกพ้องบรสิทธิ์ คุณบุ้งกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ บางกอกทูเดย์ ไทยโพสต์ และไวออนไลน์ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม